ครับสวัสดีทุกคนค่ะพบกันอีกแล้วในช่องเสือซิ่งสปินโปรนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นสล็อตให้ดูเหมือนเดิมนะคะเอาฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้จะเล่นเกมอะไรดีสล็อตค่าย พี จี อ่า The Queen Banquet นะคะ งานเลี้ยงของราชินีนี่เอง เกมที่กำลังมาเลยนะ เป็นกระแสตอนนี้ก็เราจะมาเล่นให้ดูว่ามันจะแตกดีแตกจริงหรือเปล่า เริ่ม bet กันที่เบาๆนะสามสิบ <laughs> ไปค่ะหมุน auto นะคะ หมุนอัตโนมัติไปสามสิบที่สามสิบบาทและสามสิบครั้งหมุน auto เริ่มแล้ว เออ ดูซิเกมใหม่ของเราวันนี้ก็จะเป็น งานเลี้ยงราชินีก็จะสมคำล่ำลือหรือเปล่า ที่เขาว่ากำลังมาแตกจริงแตกจังมาอย่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเออทยอยเข้าเริ่มเข้าเริ่มเข้าแล้ว มาช้าแต่มานะก็ยังดีกว่าไม่มาทุกคน เออไป ไปค่ะ เออยังเสมออยู่นะเรียกว่าเสมอเสมอแล้วกันเข้ามาหน่อยอ่าได้ได้ค่ะได้อีกสิมาเข้าอีกอย่าไปหย่องมันอย่าไปหยุดยั้งเข้าอีกค่ะขออีกได้ไหมอืมไปแม่ฉันลุ้นมากเลยนะตอนนี้ลุ้นว่ามันจะยังไงเอาสิอืมเข้าอยู่ก็ยังเข้าอยู่อาจจะแบบไม่ได้แบบป้งปังป้งอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังทำให้รู้สึกดีมันมาปิดท้ายตอนจบที่ทำตอนจบอะให้ฉันแบบโล่งมากแกมันมาแตกตอนนี้มึงเนี่ยแบบที่ผ่านมาแบบเอาละมันจะยังไงนะเออแต่ปิดปิดด้วยดีไงให้คุ้มกับการลงทุนโอเค
Okay.
เท่าทุนอ่ะแกมันไปในทิศทางที่บวกแล้วยังแบบ scatter อีกตัวได้ไหมได้ไหมอ่ะขออีกหนึ่งตัวลงมามาอีกหนึ่ง ไปยังได้อีก ขออีกนะคะ อีกหนึ่งตัว แม่
Wow.
ฝันที่ไม่อาจฝัน ฝันที่เป็นจริงก็ว่าได้ โอเค อ่าเพิ่มเงินเพิ่มเงิน ลองที่ห้าสิบแล้วก็หมุนออโต้ที่สิบครั้งดู อ่ะ โอ้ย แก เดี๋ยวทำให้ฉันใจแป้วอีกนะแล้วจะมาแตกตอนท้าย ฉันก็ไม่ได้อยากคาดหวัง แต่ฉันก็ยังเชื่อมั่น แล้วเราก็จะไปต่อ แกดูดิสิดูดูมันชอบมาแตกอะไรแบบเนี้ย แก ถึงนกจะเคยว่าพี่ตา แต่นกก็ยังเข้าข้างพี่ตาอยู่นะคะ แก มันแบบมันสมแล้วอะที่มันแบบมาแรงจริงคือแบบมันลุ้นมาก แต่ว่ามันแตกจริงทุกคนดูแบบ ดูยอดรวมได้นะคะ ดูที่กระเป๋าตังค์ได้คือมันเพิ่มขึ้นจริงๆทุกคน ก็สมคำล่ำลือเขา ก็ว่าเขาไม่ได้ อืม ไปลอง ว่าเขาไม่ได้จริงๆสำหรับคลิปนี้ ต่อไปก็ อ่า คลิปนี้นะคะ Treasure มา of Aztec ขุมทรัพย์แห่ง Hashtag ปะคะ เออสำหรับคลิปนี้แอดเล่นให้ดูสองสองเกมไปแล้ว
Okay.
bet ที่สิบบาทค่ะ แล้วก็ auto ที่สามสิบครั้งมาดูเลย มันจะได้ไหม เกมนี้ก็คือ เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะแบบเคยเล่น เป็นเกมที่ผ่านหูผ่านตา แล้วก็เล่นแล้วมันก็แตกจริงทุกคน ก็เราจะให้ดู เราจะไม่ให้ดูว่า เออ มันยังแตกจริงนะ มันยังเป็นเกมยอดฮิตที่ทุกคนยังเล่นได้อยู่ โอเค อืม ใครที่จะเล่นก็ยังจะมีคลิก อ่า ลิงก์นะคะ คลิกลิงก์ได้อยู่ใต้ description box ข้างล่างเลยก็ลองเล่นดูว่ามันจะเป็นแบบที่แอดพูดหรือเปล่า ลองไปพิสูจน์กันดู แต่ว่านี่ก็เล่นให้ดูจริงๆ มันมีได้มีเสียมันไม่หลอกอยู่ไม่ได้จริงๆ เออ ทุกคน คือมันดู มันไม่ได้หลอก มันไม่ได้แตกเวอร์อย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันเห็นไหม มันมีเสียแล้วมันก็มาได้ได้ได้ คือมันแบบว่า เล่นให้ดูจริงๆว่าเออ มันแตกจริงนะ แกฉันมัวแต่เมา หมุนฟรีค่ะ เริ่มเลย เริ่มเลยค่ะ เข้าให้หน่อยได้ไหมคะ เริ่มแล้ว ไป มันไม่เสียหายเลยนะแก ค่าขนมกรอบเออไปอีกค่ะ อืม แก เรื่อยๆเรา ขออีก เข้าอีกได้ไหม เข้าอีก แม่ เข้าอีก ลุ้นอะเอาดี อ๋อฝันที่ไม่อาจฝัน ฝันที่เกินฝัน โอเคไปสิคะ ไม่ไม่ยังแตกอีก เดี๋ยวมาดูตอนจบนะว่ามันจะลงที่เท่าไหร่ เออ ขออีกค่ะ สุดท้ายนี้ก็คือปัง ดูยอดรวมของว่ามันปังขนาดไหน ปังแบบตะโกนนะคะทุกคน ปังแบบตะโกนจริงๆ ยี่สิบบาท ปังแบบตะโกนไหมล่ะ ลองเบ็ดเพิ่มนะคะทุกคนได้ใจค่ะ เออเอาสิ เบ็ดที่สี่สิบ ออโต้ไปเลยที่สามสิบแล้ว เราเป็นคนที่สวยและรวยมากแล้วเราก็เชื่อมั่นในตัวเราเองว่า เราทำได้ นะคะ ก็ยังคงรุ้น อ๋อ เอาสิ เรียกมาอีกเรื่อยๆ อย่าทำให้นกผิดหวังนะคะคุณพี่ตาค่ะ นี่ไงเหมือนเขาได้ยินเราอะ <laughs> ตักเรื่อยๆเลยทุกคน ดูที่กระเป๋าตังค์ได้ทุกคนจากตอนแรกมันเท่าไหร่มันเพิ่มขึ้นจริงๆ อย่าเพิ่งมาดูว่าเอ้ยแกมันไม่เท่านี้นะลงไปเท่านี้ได้เท่านี้แต่แบบ ผลสรุปแล้วรวมแล้วมันได้อะ บวกอีก อืม ขอนิดนึง ซื้อฟีเจอร์ค่ะทุกคน จุกๆค่ะบอกแล้วเป็นคนสวยที่รวยมาก หมุนฟรีแล้วแล้วไป ไป เออ คุ้มค่าที่เราซื้อไหม ต้องดูกันค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกัน นกแอบหวังอยู่นะคะพี่ตา ตื่นเต้นจริงๆ <laughs> ทุกคนคือเราแบบลุ้นพร้อมกันมาก อ๋อ เข้าอีกลุ้นนะทุกคน เข้าสิ โอ๊ย อืม มา แก พี่ ซื้อเท่าไหร่คะซื้อฟีเจอร์ไปหนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่บาท ได้กำไรมาแล้วห้าร้อยกว่าบาทค่ะคุ้มค่ามาก ยังเหลือหมุนฟรีนะคะ ยังเหลือหมุนฟรีนะคะทุกคนเพิ่งลืม คือมันจะปังอะทุกคน แก ดูสิ ปังจริงทุกคนคือแอดยืนยันว่า ไปเล่นค่ะ ดูที่กระเป๋าตังค์ ทุกคนตามกันได้นะคะ คลิกเลยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่าง